ขอต้อนรับสู่ EP ที่ 20 นะคะสำหรับ 40 หัวข้อการใช้กฎแรงดูดในคำสอนของ Dr.Joe Dispenza นะคะนับได้ว่านะคะชื่อนี้เป็นเรื่องราวนะคะที่เราจะต้องรู้จักเพราะเป็นขุมมหาปัญญาของคนยุคนี้ที่จะต้องการให้หลอมรวมกายใจจิตของคุณเป็นหนึ่งเดียวในแบบวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณทีเดียวนะคะวันนี้เราเดินทางมาสู่ที่ EP ที่ 20 ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะแต่เรามาดูก่อนวันนี้มันทอยจี้เอาอะไรมาใส่ให้พวกเราบ้างนะคะตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วนะคะก็นำในเรื่องราวของ TikTok สุภาพบุรุษหนุ่ม วัยไม่เกิน 30 เป็นผู้ที่มาพูดถึงสัจธรรมของการใช้ชีวิตที่มีความสนุกนะคะคือเราเกิดมานะคะที่เราเครียดเนี่ยเราไปผิดทางหมดเลยนะเด็กยุคใหม่รู้นะคะว่าเราต้องใช้พลังงานที่เรามีอยู่อะนะคะอย่างสนุกสนานนะคะอย่างสนุกสนานนั่นก็คือนะคะเราจะต้องเป็นผู้ที่ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสนะคะแล้วมันก็ตรงกับอะไรตรงที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่านะคะจงเป็นพระพุทธเจ้าทรงสอนเราว่าจิตพุทธะคืออะไรจิตนะคะเบิกบานเบิกบานมันคืออะไรโอ้โห นะคะนึกถึงความเบิกบานไหม ไม่ใช่หน้างิ้วหน้างอหน้าหยิกนั่นถึงว่าเบิกบานคือมันสุขใจนะคะมันเบ่งบานมันร่าเริงมันสดใสนะคะมันมีความสุขนะนี่คือสิ่งที่ เรานะคะในมนุษย์ยุคใหม่เนี่ยจับคีย์ได้ว่าจงเป็นความสุขสิจงสนุกสนานสิจงร่าเริงสิจงบริสุทธิ์สิเข้าใจไหมคะดังนั้นเมื่อไหร่ที่มันสดใสร่าเริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นความบริสุทธิ์ในทันทีเพราะมันไม่มีความบริสุทธิ์ไหนหรอกที่มันจะนะคะมัวหมองเข้าใจไหมคะ มันจะต้องแล้วก็ความที่เคร่งเครียดตรงไหนหรอกที่มันจะต้องบริสุทธิ์อะไรอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรื้อระบบใหม่นะคะแล้วก็ดีใจกับเด็กหนุ่มท่านนี้นะคะที่ทำ TikTok เรื่องนี้แล้วก็เคยตามน้องเขานะคะมาสักระยะหนึ่งนะคะก็เห็นความกตัญญู ที่น้องเขามีต่อนะคะแม่ผู้ให้กำเนิดนะแล้วก็สร้างเครือข่ายนะคะสร้างเครือข่ายนั่นเหมือนกับว่า สร้างกลุ่มดีกว่าสร้างกลุ่ม สมัครความสมัครใจเปิดสอนทำสมาธินี่เด็กรุ่นใหม่นะเด็กรุ่นใหม่นะคะดังนั้นเนี่ยเขาตื่นรู้นะคะมนุษย์สายพันธุ์ใหม่เขาตื่นรู้ตื่นรู้แล้วก็ตื่นรู้พากันตื่นรู้ตื่นรู้ตื่นรู้นี่เมนทออิจี้เนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของพวกเราในวัย50 60 70 80 90 60นะคะโอ้ยไม่ใช่90ละ101สิย้อนมา60ทำไมคือเรียนตามตรงนะคะอย่าคิดว่าตัวเองแก่ จนกระทั่งทำอะไรไม่ได้ไม่มีไม่จริงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ TikTok และก็โซเชียลเนี่ยไม่เกี่ยงอายุนะคะสนุกสนานร่าเริงและก็ตื่นรู้ได้สุขภาพดีแข็งแรงนะคะหายเจ็บหายป่วยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนในเรื่องของการที่เป็นบุคคลที่ชอบบ่นมาเป็นคำอวยพรและนะคะมาพูดแต่เรื่องพลังบวกดีกว่าโอเคไหมนะต้องขออภัยวันนี้แบบมันสวยเกินเหตุ <laughs> จับจมูกจับอะไรสักนิดหน่อยนะโอเคมาถึงในเรื่องของโค้ดว่า888นะคะ รู้สึกว่ามันเฮยที่ก็ตามนะคะสุภาพสตรีนี้ทุกวันนะคะเพราะเป็นพลังที่มันเป็นการจูนนะคะจูนในเรื่องราวของคลื่น frequency บางประการนะที่ได้ประโยชน์นะคะก็คือตอนนี้เรามีหน้าที่ที่จะต้องไปจูนกับพลังงานนะคะพลังงานที่จะทำให้เราเนี่ยดึงศักยภาพของตัวเราออกมานะคะโค้ชว่า888ใช้หัวข้อคำว่าอยากเปลี่ยนชีวิตต้องเปลี่ยนสังคม นะฟังโค้ชว่าใน TikTok ตัวนี้นะคะคือได้คีย์มาว่าตอนที่โค้ชว่ายังนะคะเป็นอะไรที่ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเนี่ยโค้ชว่าเขาก็ตามนะคะตามกับครูอาจารย์ที่อยู่ในสิ่งที่เขาต้องการคือเลือกไอดอลนะคะเลือกไอดอลในพลังงานที่ต้องการ up level พลังงานนะคะและก็ตามอยู่ตลอดเวลาการเปลี่ยนสังคมตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องไปคลุกเอาตัวไปคลุกนะคะเพราะตอนนี้คำว่าเปลี่ยนสังคมตอนนี้เราก็คือเอาอายตนะของเราเนี่ยนะคะที่ตาดูหูฟังไปดูในคลื่นพลังงานของคนที่เปลี่ยนแปลงและ High Energy ไปเลยนะคะแล้วคนที่อยู่ High Energy นะคะขับเคลื่อนในพลังงานบนแล้วเนี่ยไม่มีใครอยากลงมาพลังงานล่างหรอกเพราะว่ามันมีความสุขเข้าใจยังเพราะมันปราศจากความทุกข์และมันไม่มีความนะคะกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอีกกระซิบกระซิบกระซิบเข้าใจยังนี่คือสิ่งที่นะคะ นี่เรื่องเป็นเรื่องราวของเคล็ดลับที่โค้ชว่านะคะมาบอกไว้ใน TikTok ตัวนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องที่พวกเราสามารถเอาไปใช้ได้นะคะอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวของ ความฝันนะคะฝันชวนนะคะฝันชวนจัดการชีวิตเป็นเรื่องราวนะคะสิ่งที่คลิปนี้ก็น่าสนใจนะคะให้เราทบทวนเรื่องการที่ไม่ให้ตัวเองไร้ความฝันเพราะความฝันเนี่ยนะคะเป็นเรื่องพลังงานที่จะทำให้ตัวเราไปถึงฝั่งฝันกันได้ทุกคนถ้าเราไม่ดูแคลนความฝันตัวเองเข้าใจไหมคะนี่คือสิ่งที่นะคะเด็กๆเนี่ยเวลาเราถามโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะคะโตมานะคะบางทีก็ได้ดีกว่าความฝันที่ตัวเองมีถ้าไม่มีความฝันเนี่ยมันก็จะไร้ซึ่งเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนชีวิตนะคะอ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใส่ไว้ให้พวกเรานะคะใน ebook tourist นั่นก็คือการที่นะคะ YouTube คลิปนี้นะคะเขาใช้คำว่าพระพุทธเจ้าตรัสถึงการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวยืนยันว่ามนุษย์ต่างดาวรูปร่างเหมือนมนุษย์อันนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านทรงใช้ญาณอย่างรู้ของท่านเองนะคะมา ใส่ไว้นะคะในเรื่องราวของข้อมูลที่เรียกว่าพระไตรปิฎกเกี่ยวกับนะคะทวีปทั้ง4นะคะแล้วก็ ที่เราอยู่เนี่ยเรียกว่าชมพูทวีปส่วนอีก3ทวีปนั้นนะเป็นชื่อนะคะที่ คนที่ เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในพระไตรปิฎกจะทราบดีนะคะอันนี้คือสิ่งที่ไกลตัวเราในการที่จะเรียนรู้แต่ถ้าเกิดสนใจก็ไปดูคลิปนี้เนาะ คลิปนะคะอีกคลิปหนึ่งนะคะในที่เอามันทอจีเอามาใส่ให้พวกเราก็เป็นเรื่อง การเล่านะคะหนังสือนะคะ The Secret of Millionaire Mind นะคะถอดรหัสลับสมองเงินล้านความมั่งคั่งเริ่มจากภายในคุณซิมเป็นคนเล่าให้ฟัง อ่านหนังสือเล่มนี้ให้ฟังและเล่มนี้ดีมากๆๆถ้าเกิดใครฟังและเข้าใจและจะเห็นคุณค่าของโลกภายในตัวเองว่าถ้าต้องการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองคุณต้องเริ่มจากภายในโอเคไหมอันนี้คือสิ่งที่เอามาฝากนะคะก่อนที่เราจะเข้าในส่วนของ การที่นะคะเข้ามาส่วนของ EP ที่20นะคะ ทำไมว่า Mentology ต้องเอาเรื่องนั้นเรื่องนั้นตรงนี้มาให้พวกเราเพราะนะคะโลกของโซเชียลมีสื่อเยอะแยะมากมายนะคะถ้าคุณไม่เลือกพลังบวกนะคะคุณจะนะคะไปโดน ไปกระโจนอยู่ในพลังลบนะคะแล้วคุณก็บอกว่าชีวิตฉันไม่เปลี่ยนสักทีก็เพราะว่าสิ่งที่คุณคลุกอยู่นะคะชีวิตและจิตวิญญาณคุณคลุกอยู่ที่คุณเอาตาไปดูเอาหูไปฟังคุณไปคลุกแต่สนามพลังงานที่มันทำร้ายนะคะในเรื่องเราพลังงานของคุณเองนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่พลังงานของคุณนะคะมันไม่สามารถขับเคลื่อนนะคะไปสู่โฟลว์ที่มันสูงได้เนี่ยคุณจะไม่มีแรงขับเคลื่อนกายภาพไปประสบความสำเร็จได้นะคะนี่คือสิ่งที่ให้เป็นคีย์ลับนะคะเลยเอาคลิปต่างๆนะคะที่ Mentology เนี่ยเชื่อมโยงกับบรรดาข้อมูลพลังบวกและฟังเมื่อไหร่นะคะมันก็จะสะสมแต้มพลังบวกไว้กับนะคะตัว Mentology เองนี่ก็คือเอามาแบ่งปันนะคะใครชอบอะไรแบบไหนก็ไปต่อยอดเพราะโลกนี้เต็มไปด้วยสื่อนะคะมีในเรื่องราวสงครามสื่อเยอะแยะมากมายแต่คุณจะเลือกสื่อไหนนั่นเป็นสิทธิของคุณนะคะนั่นคือช้อยทางเลือกเนาะโอเค EP 20 ของหัวข้อนี้นะคะบอกเลยว่าดีมากๆนะคะดีมากๆแล้วก็ดีทุกๆหัวข้อตั้งแต่ EP 1 จนปัจจุบันนะวันนี้เห็นรายละเอียดของ EP นี้แล้วก็ร้องว้าวอยู่ในใจนะคะแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้มาแกะรอยนะคะEP นี้นะคะของ Dr. Joe Dispenza มีรายละเอียดประมาณนี้ค่ะอันนี้คือแปลมาจากภาษาอังกฤษนะคะที่ หยิบยกมานะคะแล้วก็อาจจะมีใจความบางประการ ที่ไม่ได้เป๊ะเวอร์ 100% ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ด้วยเจตนานะคะในการที่จะทำให้ทุกคนได้เอาไปใช้เป็นในเรื่องราวของการใช้กฎแรงดูดที่เขาทำงานอยู่กับชีวิตเรานะคะ24 ชั่วโมงไม่หนีจางไปไหนนะเมื่อไหร่ที่คุณสั่นสะเทือนพลังงานด้านใดคุณก็ถูกดึงไปเรียบร้อยโอเคไหมอ่ะมา EP ที่ 20 ค่ะการมีความสุขกับตัวเองในช่วงเวลาปัจจุบันในขณะที่รักษาความฝันในอนาคตไว้เป็นสูตรที่ยิ่งใหญ่สำหรับการสำแดงเมื่อคุณรู้สึกเต็มที่จนไม่สนใจอีกต่อไปว่ามันจะเกิดขึ้นนะนั่นคือเวลาสิ่งมหัศจรรย์ปรากฏต่อหน้าคุณ ชอบมากเลยนะคะที่เราเรียกว่าโอ้ยชีวิตมหัศจรรย์เหลือเกิน โอ้ยมันช่างสุดยอดเลยมันอะไรแบบ มัน เดี๋ยวใช้คำว่าฟลุกนะคะ เลิกใช้คำว่าฟลุกนะคะความฟลุกไม่มีนะคะมันเป็นโอ้ยมันสุดยอดจริงๆมันมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับฉันแล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะเป็นเรื่องที่คุณปรุงมาเองนะคะเป็นเรื่องที่คุณปรุงมาเองอะไรก็ตามที่เป็นนะคะความโชคดีอย่างเหลือเชื่อ ก็เป็นเพราะคุณสั่งสร้างเสกด้วยตัวคุณเอง กระบวนการในการแกะรอย EP นี้มันน่ารักมากๆตรงที่ว่า คุณจงมีความสุขกับปัจจุบันขณะทันที และสิ่งที่เป็นความฝันในอนาคตของคุณนะคะมันจะต้องเป็นส่วนที่เขาเรียกใช้คำว่าสูตรนะคะเป็นสูตรที่ยิ่งใหญ่สำหรับการสำแดงนั่นหมายความว่าคุณจะต้องนะคะรู้ว่าความรู้สึกของคุณนั่นแหละนะคะมันเป็นตัวอำนาจให้เกิดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตคุณและโลกใบนี้นั่นหมายความว่า เป้าหมายและความฝันในอนาคตที่คุณตั้งไว้ คุณจะต้องมีความรู้สึก กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตและเอาความรู้สึกเนี่ยมาอยู่กับปัจจุบันขณะคือใช้นะคะชีวิตในปัจจุบันขณะกับอนาคตที่เป็นเป้าหมายในความรู้สึกคือจิตอ่ะมันไปได้นะคะจิตจะย้อนอดีตก็ได้จิตจะย้อนไปอนาคตก็ได้แต่จิตที่มีพลังที่สุดคือจิตที่เป็นปัจจุบันขณะถ้าคุณเอาจิตไปย้อนอดีตนะคะมันก็ไม่สามารถ เขาเรียกว่าจะดึงอดีตมาสร้างปัจจุบันแล้วคุณไปดึงส่วนไหนมาถ้าดึงส่วนที่ไม่มีประโยชน์คุณกำลังเอาสิ่งที่เป็นขยะของอดีตมาสร้างขยะในอนาคตนี่ ต้องพูดแบบนี้ นะ แต่ถ้าคุณนะคะต้องการผลลัพธ์อนาคตที่ดีคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณก็ใช้ความรู้สึกว่าถ้าคุณได้สิ่งที่อนาคตที่คุณต้องการเนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงและคุณก็ จำความรู้สึกตรงนั้นเอามาใช้ปัจจุบันและก็สร้างจากความรู้สึกที่คุณได้รับในอนาคตจากปัจจุบันนี้เลยฟังแล้วมันเป็นอย่างนี้วิธีการสร้างอนาคตนะคะเมื่อคุณนะคะมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้คุณจะปล่อยวาง นะคะแล้วคุณก็เชื่อมั่นเชื่อใจว่ายังไงมันก็เกิดนะคะและระหว่างที่นะคะคุณเดินทางที่จะไปใช้นะคะในเรื่องราวแผนการไปเดินสู่อนาคตเนี่ยคุณก็มีความสุขสนุกสนานนะคะและระหว่างที่มีความสุขสนุกสนานเนี่ยเมนทอร์ที่เพิ่มให้นิดหนึ่งนะคะเพราะพวกเราเนี่ยมีกิจกรรมในเรื่องของความสนุกสนานน้อยไป นะคะเส้นทางของความสนุกสนานในการที่คุณจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่มีเวลาในการกังวลว่าแล้วสิ่งที่ฉันปรารถนามันจะมาเมื่อไหร่จะมาอย่างไรจะมากับใครและจะเกิดที่ตรงไหนนะคะ คุณน่ะเอาเวลาของความกังวลตรงนี้ไปใส่กับกิจกรรมนะคะในชีวิตประจำวันที่เป็นปัจจุบันขณะดีกว่าเยอะค่ะนะคะจะไปเล่นกีฬานะคะจะไปดูหนังฟังเพลงจะไปจิบกาแฟจะนะคะไป สร้างสรรค์อะไรดีกว่าเยอะเลยนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องของการสร้างความสุขและก็ รอรับเป้าหมายแล้วคุณก็ลืมเรือนนะคะลืมเรือนไปว่านะคะสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเนี่ยนะคะมันไม่ได้ไปกดดันไม่ได้ไปเครียดแล้วนะคะว่ามันจะเกิดอะไรยังไงก็ตามเนี่ยแต่มันต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะคะมันเปรียบเทียบเหมือนกับว่าตอนที่คุณหย่อนเมล็ดนะคะเมล็ด พืชอะลงดินที่อุดมสมบูรณ์คือคุณเตรียมดินไว้เรียบร้อยใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณจะปลูกนะคะ เขาเรียกหย่อนเมล็ดพันธุ์ของคุณลงดินอ่ะ คุณสังเกตนะคะคุณสังเกตนิดนึง อันนี้เผื่อไว้นะคะเป็นเคล็ดลับเนาะคือคุณเห็นดินพื้นดินของคนที่เป็นเจ้าของที่แล้วไม่มันมีเป็นเจ้าของที่เยอะมากอ่ะจนกระทั่งไม่มีเวลาดูแลที่ดินของตัวเองคุณเคยเห็นไหม และที่ดินที่ไม่เคยมีเจ้าของที่มีเวลาว่างไปดูแลที่ดินตรงนั้นอ่ะ คุณรู้ไหม ที่ตรงไหนที่ตรงนั้นทั่วโลกเนี่ย มันจะรกไปด้วยต้นไม้แล้วก็วัชพืชเต็มไปหมดเลยคำถามคือ เจ้าของไม่เคยไปรดน้ำต้นไม้พวกนั้นเลย ทำไมต้นไม้เหล่านั้นต้นหญ้าเหล่านั้นแย่งกันขึ้นเขียวชอุ่ม นะคะนั่นแหละ มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเพราะดินอุดมสมบูรณ์ เข้าใจยัง เปรียบเช่นเดียวกันกับหัวข้อนี้แหละที่นะคะดร.โจ ดิเพนซ่าบอกว่าเมื่อคุณรู้สึกนะคะเต็มที่นะคะกับความที่คุณนะคะรู้สึกว่าอนาคตของคุณจะเป็นยังไงเอาความรู้สึกตรงนี้รู้สึกจนเต็มที่อินเข้าไปในหัวจิตหัวใจคุณเรียบร้อยจิตวิญญาณคุณเรียบร้อยเนี่ย คุณก็ไม่สนใจอีกเพราะคุณเสพเต็มแล้วไงเสพในเรื่องราวเต็มแล้วแล้วคุณรู้ว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการของการผลิตนะคะในเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์ชั้นเยี่ยมจากความคิดและความปรารถนาของคุณมันสมบูรณ์แบบแล้วแล้วมันหย่อนลงไปจิตใต้สำนึกอันเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ของคุณแบบ 100% นะคะนั่นแหละ แม้คุณจะลืมเลือนไปจิตใต้สำนึกของคุณที่เป็นเนื้อนาบุญของคุณเขาเพาะเลี้ยงตรงนี้และเมื่อไหร่ที่คุณใส่พลังงานความสนุกสนานร่าเริงสดใสนะคะแล้วก็นะคะไม่ได้กดดันไม่ได้ตึงเครียดมีแต่ความเชื่อมั่นเชื่อใจนั่นแหละมันจะเกิดการ สร้างผลลัพธ์อย่างมหัศจรรย์ให้คุณและคุณก็จะร้อง สิ่งที่คาดหวังไว้มันมาแล้วเย้ yes อย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่คือ feel และอารมณ์ที่นะคะเมนทอโลจีแกะรอยแล้วมองเห็นภาพนะคะแล้วก็สิ่งที่ เมนทอโลจีนะคะได้ผ่านพบกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยหรือพวกเราเนี่ยได้ผ่านพบสิ่งเหล่านี้ในชีวิตที่ผ่านมานับครั้งไม่ถ้วนเพียงแต่พอถึงเวลาคับขันเนี่ยเราลืมกระบวนการขั้นตอนเหล่านี้ไปทั้งที่แม้ว่าเราไม่ได้เรียนรู้จากดร.โจ ดิเพนซาแม้ว่าจะไม่มีใครสอนในกระบวนการที่จะไปดึงดูดนะคะผลลัพธ์จากกฎแรงดูดเราก็ใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะไม่รู้เราจะใช้มากี่ครั้งกี่หนแล้วนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่คิดว่าไอ้พวกนี้มันก็เป็นกระบวนการของการใช้กฎแรงดูดเท่านั้นเองที่รักนี่คือสิ่งที่มาทบทวนนะคะให้คุณเนี่ยได้ไปย้อนรอยนะคะถ้าคุณจะคิดถึงอดีตให้ไปย้อนรอยว่าความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นมาได้อย่างไรก็ใช้กระบวนการที่คุณเคยสร้างความสำเร็จนี่แหละนะคะเอามาใช้กับปัจจุบันนี้เพื่อไปสร้างอนาคตของคุณเพียงแค่เรื่องราวของกระบวนการของดร.โจ ดิเพนซ่าเนี่ยเขามีการวิเคราะห์เขามีการทำงานวิจัยและเขามีกระบวนการที่มีคนหมู่มาก ในการเรียนรู้กับดร.โจ ดิเพนซ่าก็ใช้นะคะลำดับขั้นตอนแบบนี้แล้วมันเกิดผลลัพธ์จนกลายเป็น สูตรสำเร็จนะคะใน EP 20 นี้เท่านั้นเองโอเคไหมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะคุณจะเข้าใจและได้ประโยชน์จากนะคะในการที่มาแกะรอยในวันนี้เพื่อให้คุณนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตที่คุณต้องการและปรารถนาให้สมบูรณ์แบบเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้นมีความสุขขึ้นครอบครัวคุณนะคะมีแต่เรื่องดีๆเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะคะแล้วประเทศชาติบ้านเมืองเราก็จะเจริญรุ่งเรืองจากการที่มีความสุขของพวกเราทุกๆคนค่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แบ่งปันให้ผู้คนด้วยนะคะและไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ